สวัสดีผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ วันนี้เอาผักเรื่องราวของผักขึ้นฉ่ายนะ ปลูกแล้วเอามาเล่าให้ฟัง ปลูกอยากจะให้มีกินตลอด คลิปนี้จะมาสื่อ นะคะ ตรงที่ว่าผักขึ้นฉ่ายเราได้ปลูกไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการเพาะนะคะ เสริม อย่างน้อย ก็เพาะสัปดาห์ละครั้งเอาไว้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นเล็กอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ล่าสุดที่ได้เพาะเอาไว้ เดี๋ยวจะพาดูอันนี้ เดี๋ยวดูว่ารากออกหรือยัง รากเริ่มมาแล้ว ขนาดนี้ประมาณ 10 วันนะคะ เอาออกมาเจอแสงแดดเลยนะคะ แสงแดดอ่อนๆ ตอนบ่ายก็จะเจอร่มลำไร อันนี้2 สัปดาห์เต็มๆแล้วนะคะ แม่ใหญ่แอกบ้านสวนได้เพาะเอาไว้ถี่มากเลย เพาะเอาไว้ถี่จน นี่แหละตามที่เห็นเนี่ยนะคะ อันนี้ทั้งแผ่นเลยนะ กระบะใหญ่ อันนี้เป็นกระบะเล็กๆ ขนาดนี้แม่ใหญ่แอกบ้านสวน ก็จะเอาออกมา ใส่ถ้วยปลูกแล้วเอาไปลอยน้ำไว้เลยนะคะ จะได้โตไวๆ เพราะว่าเขาถี่มาก ขอให้โตอีกสักระยะหนึ่งก็จะเอามาแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เพาะถาดเดียวแล้วก็คุ้มนะคะ คุ้มได้หลายกล่องมากนะคะ ถ้าต้นเขาถี่ๆแบบนี้ ก็จะ แยกออก ทยอยแยกออกไปเรื่อยๆนะ นี่ ถ้ามีเวลาก็ค่อยๆทำไป แม่ใหญ่แอกบ้านสวนไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ก็เลย ค่อยๆมาทำวันละนิดละหน่อยนะคะ ขนาดเพียงแค่แผ่นฟองน้ำแผ่นเดียว 96 ช่องเนี่ย กว่าจะทำเสร็จนะคะ ก็มานั่งทำแค่วันละชั่วโมงเอง ไม่ได้ทำตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นเนี่ย นี่ก็เอาลงใส่กล่องไว้ก่อนนะ จะย้ายไปใส่ที่อื่นอยู่ เอาไปลอยน้ำกล่องโฟมที่อื่นอยู่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ย้ายออกจากนี่ก็จะลงไปลอยใน กล่องโฟมเก่านะ กล่องโฟมเก่าที่น้ำเก่าๆแล้วนะคะ เอาเลี้ยงไว้สักระยะหนึ่ง แล้วค่อยจะมาแบ่งอีกครั้ง อันนี้เพาะถี่เกินไปนะคะ ถ้าใครไม่อยากถี่ก็เพาะน้อยๆนะคะ เพาะบางๆ นี่ เดี๋ยวให้ดูถ้วยนี้ อันนี้คือโตขนาดนี้แล้วก็เอามาแยกเห็นไหมคะ เอามาแยกแบ่งออกจากฟองน้ำให้เป็น4ฟองน้ำนะ ก็จะได้แบบนี้แหละ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะได้แบ่งออก เพราะว่าไม่อยากบ้านสวนเพาะครั้งเดียวเลยไม่อยากเพาะหลายครั้งนะคะ ถ้าเพาะแล้วก็คุ้มแต่ละครั้งนี่ถ้วยนี้สามารถแยกออกได้เป็น10ถ้วยเลยนะคะ นี่10ถ้วย เดี๋ยวจะแยกให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ถ้าดึงออกแค่ฟองน้ำนะคะ ก็จะแยกออกได้เป็น4อันนะคะ แต่ถ้าแบ่งต้นออกเป็นต้นเล็กๆสามารถได้ถึง10ถ้วยเลยนะคะ ต้นขนาดนี้แบ่งออกได้แล้วประมาณ ถ้วยละ7ต้น 5 ถึง 7ต้นนะคะ พอดี นี่ ก็ค่อยๆดึงออกจากกัน แล้วก็ใช้ฟองน้ำใหม่มาห่อหุ้มเลยนะคะ นี่ ถ้าโตมานี่ก็ยังจะแน่นกล่องอยู่เหมือนเดิม ยังจะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ เวลาอยู่ว่างๆ แม่ใหญ่บ้านสวนก็จะเพาะไปเรื่อยๆนะคะ เท่าที่จะมีถ้วยมีอุปกรณ์ ก็ไม่ได้เร่งรีบทำ เพาะไว้สัปดาห์ละครั้ง ว่างๆก็ค่อยๆมาแยกออก ผักขึ้นฉ่ายนี่ถ้าเขาได้โตแล้ว ต้นหนึ่งจะแตกกอออก เรากินใบข้างๆไปก่อนค่อยๆกินไป อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้ามันแห้งมากหมดมากก็ นานๆทีนะคะ จะได้เติมน้ำ ถ้าเราปลูกพอกินนะ ก็ใส่ถ้วยไว้ ก็จะย้ายไป ลอยน้ำนะคะ ที่กล่องตรงที่เตรียมไว้เลยนะคะ ก็จะเอามาตรงนี้ ตรงไหนมันว่างก็จะวางไว้ อนุบาลในร่มลำไรก่อนนะคะ ไปค่อยๆวางไปเรื่อยๆ ตรงไหนว่าง กระมังก็ปลูกได้นะคะ ใบมันกินแล้วก็เอามาปลูกได้เหมือนกัน นี่ ก็จะย้ายไปปลูก อันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งเตรียมไว้นะคะ มีน้ำมีอะไรเรียบร้อย แล้วก็ใช้ปุ๋ย AB นะคะ ปุ๋ย AB ก็3 ออนต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ อันนี้ก็ใช้แค่ถ้วยเล็กๆถ้วยเดียวนะคะ ปุ๋ย ใส่ไป ส่วนใหญ่ก็จะเตรียมกล่องเตรียมน้ำเตรียมปุ๋ยไว้เรียบร้อย แล้วก็ถึงได้ทำผักมาลงนะคะ เตรียมปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆ ที่เหลือนี่เดี๋ยวว่างๆก็จะมาเพาะ จะมาย้ายขยายออก เดี๋ยวก็พาชมเห็นไหม พวกนี้จะอยู่ต่างระดับกัน อีกไม่นานเขาก็จะโตแบบนี้ เนี่ยเราก็ค่อยว่างๆก็ค่อยมาแยกถ้าไม่แยกก็ไว้นั่นแหละแต่ถ้าเอาไว้มันแน่นถ้าโตจริงๆมันเหลือเนี่ยก็จะเอาไปแบ่งขายจำหน่ายบ้างเนี่ยเอาออกแล้วตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ผักขึ้นฉ่ายแถวนี้ ราคายังแพงนะคะ แม่ใหญ่บ้านสวนก็ปลูกตามช่องว่างทางเดินพอมีตรงไหนว่างๆก็ พอทำประโยชน์ได้ก็ทำนะคะ อันนี้ก็คือ มันถี่ไปก็เลยถอนออกนะคะแล้วก็เอาไปแบ่งขายแล้วด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะให้เขาขึ้นโตเร็ว กล่องโฟมกล่องหนึ่งนะคะ พยายามเจาะอันนี้คือมันเจาะมาแล้วปีที่แล้วนะคะมันก็เลยถี่ไป มันทำให้ต้นเล็ก แนะนำว่าถ้าจะเจาะให้มันห่างขึ้นกล่องหนึ่งก็ประมาณ15 รูพอดีนะปลูกผักพวกเป็นกอกอเนี่ย จะพอดีลำต้นจะใหญ่แล้วก็โตเร็ว อันนี้อยู่ในบ่อ เนี่ย อันนี้เตรียมใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะเอาขึ้นมาเอาถ้วยอะไรออกก็ใส่ถุงพร้อมจะไปส่งแล้วนะคะ เนี่ยก็จะย้ายเตียง เขาสั่งมาก็เอาไปร้านค้าในหมู่บ้านนะคะก็อยากได้ ถุงนี้ขนาด6ถ้วยนะคะ6ถ้วย6ถ้วย6กอนะคะ ขายถุงละ50 บาทนะคะ ก็ตกกอถ้าขายแยกก็กอละ10 บาทนะคะ ถ้าชั่งกิโลก็ประมาณ100 บาทนี่แหละนะคะกิโลละ100ช่วงนี้ผักพอมีนะเนี่ยก็จะเอาใส่มอไซค์ไปส่งเขา <laughs> เวลาว่างๆใครอยากทำก็ลองทำดูนะคะ แต่ก่อนทำก็ศึกษาลองดูวันนี้แม่ใหญ่บ้านสวนขอบคุณนะคะ